เฮ้ย นั่นพัดนี่ รีบไปดิ
เธอเราไม่กล้า
ไปเถอะนะ
เออคือ เราชอบเธอ เป็นแฟนกับเราได้ไหม
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน
แล้วนายจะรักเราตลอดไปหรือเปล่า
อืม
Yes ไอแต่ว่า
มึงอะสิบ้า โคตรเงาสักกะเหล่าของมึงก็บ้าครอบครัวมึงก็บ้าเอ้ยอยู่ดีๆมาด่ากูทำไมเนี่ย อีบ้า โอ้ยโหแบบ เออ คนอะไรไม่รู้อยู่ดีๆมาด่าว่าบ้าเฉยเลยอ่ะ
เออใช่บ้าจริงๆด้วย
มันใช่ไหม
มึงเนี่ยแหละบ้า
มันใช่ไหม
มึงเนี่ยแหละบ้า
หมายถึงมันใช่ไหม
ใช่มันเนี่ยแหละบ้า
หมายถึงกูเหรอ
มึงเนี่ย
เพราะผู้ชายอ่ะมันก็เลวเหมือนกันหมดนั่นแหละ
เป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ถ้ามีผู้หญิงสวยเข้าหาขึ้นชื่อผู้ชายก็คงไม่ปฏิเสธหรอก
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าถ้ามีผู้หญิงสวยมาเสนอตัวให้ผู้ชายอย่างนายก็ปฏิเสธไม่ลงหรอก
แต่เราไม่เหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆ
ทำไมจะไม่เหมือนล่ะ
เพราะว่าผู้ชาย เราก็ปฏิเสธไม่ลงอ่ะ
ที่รัก
หืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันกับแม่พี่ตกน้ำอ่ะพี่จะเลือกช่วยให้ก่อน
ช่วยพัดก่อนสิ
แล้วถ้าวันหนึ่งฉันท้องแล้วเกิดอุบัติเหตุหมอให้พี่เลือกว่าจะเก็บแม่หรือลูกไว้พี่จะเลือกใคร
ก็ต้องแม่สิ
แล้วถ้าฉันเกิดมีลูกไม่ได้แล้วล่ะ
ก็ไม่ต้องมีก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าวันหนึ่งฉันเกิดท้องแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหมอถามพี่ว่าจะให้พี่เก็บแม่หรือลูกไว้แต่แม่พี่โดดน้ำแล้วบังคับให้พี่เลือกลูกพี่จะทำยังไง
ทำอย่างนี้ไงว่ามึงอยากรู้มาด่ะเรื่องไหนเสียงเลย จ่อปากมาพูดหรือไงวะ อืมน่ารำคาญจริงๆยังไม่สลบอีกอ่ะเนาะเนาะคุณไม่ต้องมีบ้างนั่นแหละ คนยิ่งเล่นเสียลมอยู่ ฟื้นอีกดีฟื้นอีก
ดูสิแฟนใครเนี่ยหน้าบูดเหมือนตูดลิงเชียวคุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วย โอ้โอ้โอ้ไม่เอานะที่รักแข่งงอนได้แล้วนะ เขาขอโทษโอเคไหม ไปเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ไปเถอะนะ เฮ้ย ไม่ต้องเอากระเป๋าไปหรอกพี่บอกว่าไงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
Okay.
ไป ซินอยากกินอะไรอ่ะเต็มที่ได้เลยนะ
ที่รักเขาอยากกินกุ้งมังกรน่ะ
อยากกินอะไรก็หาแดกเอาแม่งงอนอยู่ได้ทั้งวันบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนี่ทำอะไรก็ไม่ได้แหมสวยตายละ